สวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะฮะ ท้องฟ้าก็ยังครึ้ม เมฆฝน แล้วก็ กระจายไปทั่ว อากาศน่านอนครับผม ครับ ก็ ถนน สายเมนของหมู่บ้านก็ รถ ขุดนะฮะกำลังถม เสาไฟโซลาร์เซลล์อยู่ ครับผม ก็ อีกหน่อยก็จะมี มีไฟโซลาร์เซลล์ใช้ช่วง กลางคืนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการประหยัด เวลาไปไหนมาไหนนะฮะ สองฝั่งข้างก็จะเขียว ชอุ่มนะฮะ ด้วยพืชพันธุ์ทั้งการเกษตรทั้ง ต้นไม้ธรรมชาติที่อยู่ตามถนนนะฮะ แล้วก็ มีทุ่งนาสลับ กันไปทำให้การมอง ก็ผมคิดว่ามันทำให้เราสดชื่น เพราะว่าไม่ไม่แล้งนะฮะ มองไปไหนก็ สีเขียวเต็มไปหมด อันนี้เป็นถนนสายเข้าหมู่บ้าน ก็ถือว่าเป็นถนนที่ สวยแล้วก็ สวยงามทีเดียวนะครับ ตอนนี้ทางหน่วยงานของ ผู้รับเหมาก็กำลัง ติดตั้งเสาไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นการช่วยการประหยัด ครับนี้กำลังโอ้โอ้ รถเกิดอุบัติเหตุนะครับผม จริงๆไม่น่าเกิดนะฮะ เพราะว่ามันเป็นสายหลักเข้าหมู่บ้าน แยกตรง โรงเรียนบ้านโคกค่ายแล้วก็วัดบ้านโคกค่ายนี่นะฮะผมเคยนับว่า ผมนับได้ทั้งหมดสิบสอง สิบสองแยก ก่อนที่จะ ทำถนนเส้นนี้ผมได้เก็บรูปภาพไว้แล้วนะฮะผมได้เก็บไว้ทำ YouTube ไว้แล้ว เดี๋ยววันไหนที่ผมออกมาแล้วผมก็จะเก็บถนนที่ ทำสำเร็จไปแล้วนี้ ไปให้ท่านดูว่าบรรยากาศเมื่อ ก่อนนั้นที่มาเจอตรงนี้จะเป็นโค้งปราบเซียน อ่าตอนนี้ก็เป็นถนนที่สามารถใช้ความเร็วได้ ครับก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นถนนที่สวยงามนะครับเป็นถนนที่เข้าหมู่บ้าน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับ